ก็สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้พบกับช่องตีเบ็ดนรกเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับความคืบหน้าก็ไม่มี ปลาก็ไม่ได้กุ้งก็ไม่กิน วันนี้นั่งชมกันไปชิวๆนะครับ ได้ไม่ได้ตัวยังไงค่อยว่ากันนะครับ มีคลิปให้นาได้รับชมกันก็ชื่นใจแล้วครับ นี่นะครับอาจารย์ลบนะครับบอกมาตั้งแต่3 โมงเย็นครับ บอกไม่ได้ดึงอะไรเลยครับนั่งชิวครับกินบรรยากาศนะครับอาจารย์ชัยวัฒน์บอก ไม่ได้เรื่องครับนอนดีกว่า แต่เราก็ลั้นมาไปกันเนี่ย มานั่งคุยกันซะมากครับ เดี๋ยวเราชมผลงานนะครับก็นี่นะครับวันนี้ผู้คนมากหน้าหลายตานะครับ
ไม่มีแต้มครับ
นี่ครับไม่มีแต้มครับมานั่งคุยกันนะครับนี่อาจารย์อ้นนะครับ
เมื่อกี้จะมีแต้มเหรอ
อาจารย์อ้นคาแคร์ครับ บอกวันนี้
ที่แล้วเมื่อกี้
จะมาพิชิตกุ้งนะครับ
วันนี้กูต้องเอาให้ได้อะ
นี่ครับอาจารย์บอกต้องเอาให้ได้ครับวันนี้
ว่าวมา 4-5 วันแล้ว
เอาอะไรพูดก่อนเอาอะไร
<laughs> เอาอะไรอาจารย์
เอากุ้งไปได้เดี๋ยวกลับไปเอาเมีย
เออพูดอย่างนั้นเลยเนาะ
<laughs>
มึงเอาได้กูเอาไม่ได้อะ
อาจารย์ลบบอกเอาไม่ได้นะครับ
มันต้องได้บ้างแหละ
ใช่อาจารย์มันต้องมีมั่งนะ
ไม่อยากไปขัดมันวะ
มาช่วยมันทำงานให้มันนอนนะ
เรื่องนี้กุ้งไม่ได้ครับต้องกลับไปเอาเมียครับ นี่นะครับสายชิวนะครับนั่งคุยยาวๆไปครับ ผลงานไม่มีดีแต่นั่งคุยนะครับ
ยาว
ยาวครับมีเพลงฟังชิวๆครับ
ยาวป่ะ
ยาวไปครับยาวไป
วันนี้เกี่ยวหัวใจเป็นลูกตก
บ้าไปแล้วครับวันนี้
เปิดไปไหนบักกั้นนะ
เพลินครับนั่งคุยกันเพลินเลยครับตกก็ไม่เพลินแล้วแต่นั่งคุยกันเพลินครับวันนี้
เนี่ย ขายเนี่ยสาเหตุ
ขายเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ
ช้างยิ้ม
ผลประกอบการยังไม่มีนะครับตอนนี้
ร้อนต้องเหวี่ยงเข้าไปไหนเนี่ย
ผลประกอบการที่ดีของพวกเราก็คือการนั่งคุยนะครับคุยกันต่อไปครับยาวไป ก็นะครับหลังจากตกอยู่หน้าประตูได้พักหนึ่งนะครับ กุ้งไม่กินครับคุยกันโม้กันไปซะเยอะนะครับเราก็ย้ายหมายมาเข้าป่าเข้าดงมานะครับ ดูสภาพหมายนะครับ ลัดป่ากันเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับก็นะครับวันนี้ก็สรุปผลประกอบการของเรานะครับมานั่งคุยกันอย่างเดียวนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับวันนี้กุ้งไม่จับครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ช่องตีเบ็ดนรกเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เลย